กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาย้อนรอยวันวานดีกว่าเรียกว่าย้อนรอยเลยดีกว่าเป็นน่าจะเป็นกาชาตู้แรกที่ผมเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับกับ จาเนมบ้าแล้วก็โกจิต้าจาก ภาค The Movie นะ fusion reborn ใช่ไหมก็เป็น ตู้แรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เสียเงินกับเกมนี้นะ <laughs> มา โอ้โห เอาจริงดิอุตส่าห์ดองแรงหลายวันมาเจอแบบนี้อีกเหรอโคตรแย่ <laughs> ตึงจัด มา รับกระสุน นี่ไงทิ่มหัวไปดิสไตล์ไปครับ เท่สุดละในบรรดารีเจน เพราะว่ามีดาบ บลัส แต่ก่อนนี่ตัวละคร2ดาวก็โคตรเก่งโคตรเทพนะเติมไปแค่299บาทคือเก่งเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้นี่299บาทยังไม่ได้ตัวใหม่แถมเอาไม่อยู่ด้วย2ดาว <laughs> ฮึบ โอเค สับไป side step side step เท่มากตัวนี้ แต่ว่าตีไม่เข้าเลย blast ต่อเนื่อง ฟัน ก็ยัง พูดไม่ชัดกันอย่างเช่นเคยนะรอ ร้อนในผมหายก่อนเจ็บ เจ็บมากเฮ้ย หลบได้แน่ๆหลบคืน กดเมน แท็บ บลัส โอ้แย่แล้ว มันจะฆ่าเรา อ้าวไม่เปลี่ยนตัวด้วย โอเคหลบได้ครับ เฮ้ย เกือบเสียวไรซิ่งทันเล็กน้อย สลับ ต่อการ์ดต่อเนื่องโอเคยิ่งตีก็ยิ่งแรงนะ เรามีไลซิ่งทันแล้ว กดไปเลยแล้วกัน การ์ดเขียวนะ โอเคตายต้องตายแล้วแหละ สามประสานเฮ้ย โอ้เอาจริงดิอึดเกิน โอ้แล้วรีเลือดกลับมาเหมือนไลซิ่งรัดฟรี <laughs> โอ้แย่จัด ได้มาครับ สลับ โดนต่อเนื่อง โอเคการ์ดเขาหมด ระวังเจอสะท้อน ล็อกหลบ อีกหนึ่งทีโอเค โอ้โหเบจิต้าฮะ กดเมนเลยละกันน่าจะตายนะ ไม่ชัวร์ว่าเบจิต้าเปลี่ยนตัวทันป่ะมันจะลดเวลาเปลี่ยนตัวตัวเองทุกครั้งที่เพื่อนโดนกระทืบนะโอ้โหมาทันด้วย โอเค หลบ การ์ดเขียวครับวันนี้คึกไม่ค่อยได้นะ ตะโกนไม่ค่อยได้ คลื่นเต่าไป ฮึบโอเค อุ้ยอะไรกัน หลบ เฮ้ย โดนครับ เอาเป็น น่าจะตายเนี่ย เดาไม่ถูกด้วย ไม่เป็นไรแต่โกจิต้าแบกเอง ฮึบหมาเห่าอะไรนี่ ฮึบ โอ้โดน ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนนะรอเปลี่ยนตอนจังหวะกัดฟ้าก็ได้ครับ อันแน่เล่นท่ายาก น่าจะทำอะไรนะบิจิต้า โอ้หลบ บลาครับ อีกหนึ่งทีโอ้ลูกแก้วมาครบแล้วแต่ว่าอยู่ที่การ์ดเขียว กดไม่ได้ กดได้แล้ว แต่ว่าเรา สไลด์ทิ้งกันไปเขาน่าจะ cover เบเหลืองนะ ปึ๊บ ลัส อีกหนึ่ง หลบ สไลด์โอเค โซคอนดิเชอร์ยิงไปเรียบร้อย การ์ดเขียวอีกหนึ่งใบ โอ้โหไลท์ซิงกันไปเลยครับ ต่อยมาเลยยืนหน้าให้ต่อย แต่ว่าคีย์หมดสลับ หลุดคอมโบ หลบโอเค สไลด์ไปบลัส ดึบ ชน โอ้วันนี้เราฟอร์มหนักแน่นนะเนี่ยสงสัยต้องพักบ่อยๆซะแล้ว ครับ
これ以上戦っても無駄だ。
มาโอ้ เรา น่าจะต้องใช้โบลี่เขียวนะแก้โกจิต้าได้เพราะเรามีโกจิต้าแดง แพ้เขาหนักเกิน แถบมา ไม่เปลี่ยนเหรอนี่ไงเต็มเต็มหน้าไปดิ รัส ขอทิ้งไปก่อน เฮ้ยน่าจะกดการ์ดเขียว ไม่ได้ไม่ได้ สไตล์ไปเลยครับ ไม่มีบัสอัมเมอร์คิดว่ามี อ้าวไม่ต่อการ์ดต่อฮะ หลบ โอเคสไตล์ไป สลับโกจิต้า ซ้ำเข้าไป สไตล์ต่อเนื่องเฮ้ยอีกลูกเดียว โอ้โหเขามาตัดคอมโบครับ เฮ้ยหลบ โอเค เขาไม่เปลี่ยนอูบุฮะ ลำยาวเลยจังหวะนี้ ลำยาวๆมาแล้วบลัส เฮ้ย เอาทิ้งไปก่อน เรามีการ์ดเขียว ฮึบ ฮึบ โอ้แย่แล้ว ได้อยู่อย่างนี้ เด้งมากดไลซิ่งดัตเลยเต็มเต็มบลัสแล้วกันครับ นี่ท่าเท่มากนะ ทุบ แล้วก็โซพานิเชอร์แล้วก็นี่ไง เศษกระจก ฮึบ เฮ้ยโอ้แย่แล้ว โอ้โหไลซิ่งดัตเลยสลับ ฮึบ เอาเศษกระจกเอ้าเขากดเมนเหมือนกันครับ ยังไง นั่นแหละโดนไปเต็มๆเฮ้ยโอ้โหพุ่งมาสุดเลยแม่เจ้าโอ้โหโดนหลบได้ มาแล้ว ครึ่งหลอดเน้นๆ โอ้โหโคตรแรงเลย ฮึบ สลับโอ้โหโดนครับ เฮ้ยเขาเสียเกตหลบแล้ว โอเค สายต่อเนื่อง โอ้มาเร็วจัง โอเค มานี่สิเจ๊ นี่ไง สับไปเลย สับต่อเนื่อง โอ้แรงมาก อีกสักใบไหม โอเคเปลี่ยนตัวแบบนี้เข้าทางพี่บลัส สับโกจิต้า ไปแล้วนะ ฟุบฟับ เหลือชีวิตหนึ่ง เฮ้ย ขอคัดเขียวหน่อย โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยกระตุก เฮ้ยน่าจะกดคัดเขียวไม่เป็นไรจังหวะ2นี่แหละ โอ้โหไม่ได้แม่งยึกไปหนึ่งที โอ้ทำลายการ์ดบนมือทั้งหมด อันนั้นแน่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  ยึกยักยึกยักนี่ไง โอ้โหวันนี้ฟอร์มดี ฟอร์มดีจริงๆเตะทิ้งไปครับโอเค GG โอเคเป็นม่วง ตานี้ต้องเป็น โกคูเบจิต้าแล้วกันเอาจานิบ้าตัวแรก ปึ๊บโอ้เรา perfect ซ้ายไปครับ โอ้โหมันจะ cover อะไรกันเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหเลือกถูกด้วย ทน อีกใบ ปึ๊บ โอเค สุดๆ โอ้โหดู cover ครับ โอ้โหกัดฟ้า สลับเสื้อขาดเลย หลบไปก่อนแล้ว เพลงดาบ จืดเอ้า <laughs> โดนสวน ให้หลุด combo โอเค โอ้โหอุตส่าห์เกือบเท่อะ เอานี่ไปกิน ลาสอย่างนี้สวยเลยครับ แท็บมานั่นแหละดี ดีมาก cover ได้ด้วยเหรอ <laughs> คิดว่า cover ไม่ได้นะ ตายเลยอย่างนี้ตายฟรี โอเคได้เบจิโต้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะ หลบ ปึ๊บ โอ๊ยโอ้ โอ้แรงมาก โอ้เย่ ครึ่งหลอดเฮ้ยมันจะเอาอีกดอกนึง น่าจะเอาอีกดอกนึงไม่ได้นะ เผื่อให้คนอื่นบ้างเอาที่ไปก่อน ปึ๊บ ยังไงเล่นท่ายากหรือเปล่า อุ้ย โอ้เชี่ยแล้ว เฮ้ยโอเค ตึ๊บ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  ตึ๊บโอ้โหแรงจัด สวนอะไรมาเอ่ยบลัสไปเลยแล้วกัน สลับคืนเหมือนกัน ล็อกโอ้โน กดปัดข้างทำไมมันกระแทกเข้าไปวะ <laughs> แย่ละ เกม โดนแล้วครับ อ้าวตายเลย ไม่เป็นไร เขาใช้เกตหลบไปยัง ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์แต่ว่า กระแทกเข้าไปก่อนโอเคหลบแล้วบลัสโอเคครับ โอ้โหมันไม่ cover จังหวะนี้ว่ะจังหวะนี้น่าจะ cover แล้วและแย่ด้วยนั่นไง แย่ของจริง กดเมน
この程度か。見かけ倒しだな。
เฮ้ยเราลำบากกันในเลือดเราน้อยมาก เลือดเราน้อยมาก เอ๊บ โอ้เกือบไปดีนะ ไหวตัวทัน สไตล์ อีกหนึ่งที สลับเล่นโงกุล แต่ว่า damage กัดฟ้าโงกุลมันเบากว่าเบจิต้านะครับ ไม่เป็นไร ได้ไลซิ่งรัดละ อ้าวกดไปเลยอย่างนี้สวย การ์ดเขียว เฮ้ยเบาจังเบาจัง โอ้ โอเคแต่ยังตายอยู่ครับ ชึบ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  เจ็บปาก <laughs> เจ็บปาก หลบ ฮึบ โอ้ยมันยังไม่ยอมแพ้ โอเคหมด โอ้โหยังอีกหมด โอเคหมดเสียที เรียบร้อยครับ GG โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้คราวหน้าคิดทีมอะไรได้หรืออยากเล่นตัวอะไรจะมาใหม่นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย